เปิดภาพล่าสุดโอปอล์ ปาณิสรา ลุคนี้สวยแพง คนบันเทิงแห่คอมเมนต์ทั้งวงการ เป็นที่ทราบกันดีว่านักแสดงสาวพิธีกรชื่อดังโอปอล์ ปาณิสรานั้น ได้แต่งงานและจดทะเบียนสมรสกับทางด้านหมอโอ๊คสมิธอารยสกุล ปัจจุบันมีโซ่ทองคล้องใจ2คน เป็นฝาแฝดชายหญิง ชื่ออลินอาลัน เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 28 กันยายน ปี 58 ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุดของทางด้านสาวโอปอล์ลุคสวยแพงทำเอาคนในวงการบันเทิงแห่คอมเมนต์ทั้งวงการ โดยเธอนั้นได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่า last night hashtag you know what I'm wearing at Dermon Jewelry Makeup นอกจากนี้นะคะทางด้านคนในวงการบันเทิงและชาวเน็ตที่เห็นก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย รวมถึงหลายคนก็คอมเมนต์ชมในความสวยของเธออย่างไม่ขาดสาย เช่น สวยมากค่ะ โอ้ย สวยวัวตายควายล้ม สวยจับใจ หยาดฟ้ามาดิน แม่สวยมากเป็นต้น